เดี๋ยวจะพามาแอบดูแมวนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรค่ะ เมื่อกี้เพิ่งเอาข้าวมาให้กิน นั่งทำอะไรกันอยู่ เจ้าหนึ่งกำลังนั่งในตะกร้าค่ะ เจ้าสามก็แต่งตัวอยู่ค่ะ เข้ามาดูซิทำอะไรกันอยู่ฮะ น้องแม่ส้ม นี่เจ้าหนึ่ง ได้ตะกร้าใหม่มาค่ะ ซื้อตะกร้ามาคนละใบเลย สีขาว สีน้ำตาล สีเขียว กล่องก็ยังมีเก็บไว้บ้างค่ะ เอาไว้ให้เขากัดค่ะ เพราะว่าเขากำลังคันเหงือกค่ะ เหมือนปลวกค่ะตอนนี้ ชอบแทะชอบกัดกันอยู่ เอาทิ้งซะเลยก็ไม่ได้กล่องเนี่ย เดี๋ยวมันจะหันมากัดผ้าม่านแทนค่ะ เพราะว่านี่รอยโหนผ้าม่านกันอยู่ค่ะเนี่ยเป็นรอยหมดเลย เนี่ยค่ะ โหนกันเป็นทาซานเลยค่ะ นี่ค่ะ มีที่นอนใหม่กัน ก็จะถูกใจกันหน่อย ตอนนี้เขาก็เพิ่งกินข้าวกันอิ่มค่ะ กำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่ เจ้าหนึ่งนี่ก็อ้อนแม่ แม่ก็รักเจ้าหนึ่งมาก แม่เขาเนี่ยรักลูกชายเขามากเลยค่ะ สามมาลูกมา สามนี่เขาจะขี้อ้อน พ่อหนุ่มน้อย พ่อผู้ชายละมุน ตัวนี้เขาขี้อ้อนค่ะ ชอบอ้อน ชอบนวด เจ้าสามเนี่ยค่ะ ไม่เคยกัดเคยงับเลยนะคะ ตัวนี้ อ้อน ใช่ไหมลูก เจ้าสามเนี่ยเขาเป็นผู้ชายละมุนค่ะ ที่นอนคนละกล่องเลย ไม่ต้องแย่งกันนะลูก พี่น้องนี่ก็รักกันจังเลย ดู เขาจะต้องมานั่งเลียกันตลอด นะคะ ดู ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ดูค่ะ สลับกันเลียกันอยู่3ตัวนี่แหละ ที่นอนเขาก็มีหลายจุดค่ะนี่ ตรงนี้ก็มีเก้าอี้ก็นอนได้ ถ้าเขาหนาวเปิดแอร์เย็นๆเขาก็จะมานอนหลบใต้ตรงนี้ค่ะ ใต้แอร์มันจะไม่ค่อยหนาว นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มานอน น้องแพรเขาก็ตามแม่มา มารอแม่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องกลับพอแม่ใช่ไหมลูกแพร น้องแพร เดี๋ยวกลับพอแม่นะลูกนะ เดี๋ยวมาดูเขากินอาหารกัน หมดหรือเปล่า อ๋อไม่หมด ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเอามาใส่ไว้ให้นี่ก็เล็มกันได้ตลอดค่ะ เอาเม็ดกับเอาเปียก มา มีถ้วยน้ำ มีเปียก มีเม็ด บางทีก็มีทาโร่ให้ค่ะ แล้วแต่วัน บางทีก็ให้ปลากินบ้าง ปลากรอบ เขาเล็มได้ตลอดอะค่ะ น้องแพร เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะลูกแพรเอ้ย น้องแพร เดี๋ยวแม่กลับแล้วนะ โอ้ยเล่นอะไรกัน ตกกระจายโครม แมวเล่นกันชนกระจกดังโครมเลยค่ะ นั่น เริ่มเล่นกันแล้ว สาวชวนเล่น แย่กันค่ะ อีแม่นั่งมอง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ จะประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปบ้านโน้นละค่ะ มาแอบดูพวกเขาว่าทำอะไรกันหลังกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวอีแม่ก็จะเดินกลับไปฝั่งโน้นละค่ะ เจ้าหนึ่งเขาก็มาเตรียม นอนฝาชีแล้วค่ะ เอาผ้าปูให้บางทีก็ คุยผ้าเป็นขยุ่มขยุ่มเป็นกองกองก็เลย ไม่ได้ใส่ผ้าไว้ในนี้ หนึ่ง ค่ะ นี่ อีนางลูกไปชวนอีแม่เล่นอีกแล้วเนาะ นี่อีแม่ก็เล่นกับอีลูก ค่ะ เขาก็จะนั่งนอนเล่นกันทั้งคืนนะคะ นอนเล่นโหนผ้าม่านกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยห้องอันนี้ก็เลยต้องปิดเอาไว้ ห้องอันนี้จะเป็นห้องเก็บของ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ เราก็จะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างค่ะ แต่ถ้าเปิดนี่คือ ก็จะเข้าไปเล่นที่นอนโหนผ้าม่านกัน กระจัดกระจายค่ะ ก็เลยต้องปิดประตูไว้ด้วย ค่ะ ช่วงเวลานี้หลังกินข้าวเขาก็จะมานอนเล่นกันอย่างนี้ กิจวัตรประจำวันของเขาค่ะ น้องแพร น้องแพรก็จะนั่งดูเขาเหรอลูก น้องแพร น้องแพรเขาจะนั่งดู ดูหนุ่มบ้านนู้นเล่นกันค่ะ ไหนน้องแพรแม่ดูหน้าน้องแพรดิลูก น้องแพรเขาไม่ดื้อ น้องแพรเขาเป็นลูกสาวแม่คนดี ไม่ดื้อค่ะ ไม่เหมือนอีนางสามแม่ลูกนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้จะประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องเดินกลับไปบ้านละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ช่วยกดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ โอ้โห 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 โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ